Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการคอนโด ยู @หัวหมาก สเตชั่น คอนโดมิเนียมพร้อมเฟอร์นิเจอร์เพียง 5 นาทีจาก Airport Link หัวหมาก พร้อมพื้นที่สีเขียวกว่า 400 ตารางเมตร พร้อมทั้งการเดินทางสะดวกสบายเข้าออกได้หลายเส้นทาง ขนาดพื้นที่ 31.2 ตารางเมตร จำนวน 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการคอนโด ยู @หัวหมาก สเตชั่น โดยเริ่มต้นจากศูนย์การค้าเดอะพาซิโอรามคำแหงถนนรามคำแหง ขับตรงไปบนถนนรามคำแหงประมาณ 3.4 กิโลเมตร ให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรามคำแหง 40 ขับต่อไปเรื่อยๆในซอยรามคำแหง 40 ประมาณ 1 กิโลเมตร จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหัวหมาก ขับตรงไปตามทางอีก 240 เมตร ให้ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อกลับรถใต้สะพาน ขับต่อไปอีก 750 เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ ถึงแล้วครับ โครงการคอนโด ยู @หัวหมาก สเตชั่น สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management
และช่อง
Facebook ทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management